คุณเคยคิดว่าความกลัวที่แท้จริงมาจากอะไรไหม หากคุณคิดว่ามันมาจากผีหรือสิ่งขนนกหนาวอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดไปกับ จุนจิ อิโต้ ศิลปินมังงะชาวญี่ปุ่น ที่ถูกยกย่องเป็นตำนานแห่งความสยอง ผู้ที่สามารถถ่ายทอดความกลัวที่ลึกซึ้งและน่ากลัวผ่านลายเส้นที่งดงามแต่ก็น่าขนลุกในเวลาเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจคือความสยองในผลงานของเขาไม่ได้มาจากภูตผีหรือสิ่งขนนกหนาว แต่มาจากความกลัวที่มองไม่เห็น เช่นความคลั่งไคล้ความหลงใหลและการเสื่อมสลายของมนุษย์ ซึ่งทำให้ผลงานของเขาสามารถสัมผัสไปถึงจิตใจของผู้อ่านได้อย่างลึกซึ้ง จุนจิ อิโต้เริ่มต้นจากการเป็นช่างทันตกรรม ซึ่งประสบการณ์นี้ส่งผลต่อการวาดภาพร่างกายมนุษย์ที่สมจริง และน่ากลัวในผลงานของเขา ผลงานที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกคือ โทมิเอะ โทมิ เรื่องราวของหญิงสาวผู้เลอโฉมที่นำไปสู่ความตายและเกลียวสยอง Uzumaki ที่เล่าถึงเมืองต้องคำสาปแห่งเกลียวหมุน และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักลืม ความสยองในผลงานของ Junji Ito ไม่ได้มาจากเรื่องราวที่น่ากลัวเท่านั้น แต่ยังมาจากการออกแบบลายเส้น และการจัดวางภาพที่ช่วยเพิ่มความตึงเครียด และความกลัวให้กับผู้อ่านอีกด้วย สำหรับแฟนชาวไทยที่ต้องการสัมผัสความสยองของ Junji Ito ด้วยตัวเองสามารถไปเยี่ยมชมนิทรรศการ Junji Ito Horror House 2025 ที่ MBK Center ได้นิทรรศการครั้งนี้จัดให้คุณได้เดินเข้าไปสัมผัสตัวละครสุดหลอนด้วยตัวเอง โดยแบ่งเป็น 2 เส้นทางความสยอง Route A Farewell City และ Route B Horror Town ปลายทางของทั้งสองเส้นทางคือโซนลับ Hidden Exhibition Area ที่รวมชิ้นงาน 3 มิติจากมังงะตอนดังๆไว้รวมถึงมุมขายสินค้าลิขสิทธิ์สุดพิเศษ และโซนคาเฟ่ที่เสิร์ฟเมนูหลอน คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงรู้สึกกลัวจากสิ่งที่เราไม่เห็น และทำไมผลงานของ Junji Ito ถึงสามารถสัมผัสไปถึงจิตใจของเราได้อย่างลึกซึ้ง คุณคิดว่าเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการสร้างความสยองให้กับผู้อ่าน ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นกับเราผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้